พี่น้องครับ วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านใน Facebook แบบใหม่ และก็วิธีการตั้งค่ารหัสผ่านใน Facebook ให้ปลอดภัยเฮ็ดจั่งใด อ้ายเจษสิพาเฮ็ด มาเบิ่งเด้อครับ มาเบิ่งเด้อ มา มา เข้ามาที่หน้าจอโปรไฟล์ของเฮาครับ ให้มาเลือกที่ฟันเฟือง แล้วเฮาก็มาเลือกที่ว่า รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยครับ เสร็จแล้วให้เฮาเลื่อนขึ้นมาเลือกคำว่า รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย เปลี่ยนรหัสผ่านครับ เลือก Facebook หรือเพจที่เฮาต้องการจะเปลี่ยนครับ วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านที่ปลอดภัย และกะถูกต้องตามกฎระเบียบของทาง Facebook ครับพี่น้องครับ คือให้มีความยาวอย่างน้อย 6 ตัวอักขระ ประกอบด้วยตัวเลข ตัวอักษร และตัวอักขระพิเศษครับพี่น้องครับ แค่นี้เฮาก็ได้รหัสผ่านที่ปลอดภัย เมื่อเฮาได้รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมจดหรือบันทึกเอาไว้ดีๆ ครับพี่น้อง ป้องกันการลืมของเฮาเอง อันนี้กะเป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ พี่น้องลองไปปรับใช้ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ